สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมซินไนนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นปืน Glock สิบเจ็ด ที่ผมได้ทำการ custom ขึ้นมาบางส่วนนะครับ ก็ แต่หลักเลยคือมีการทำสีไปนิดนึงเพื่อให้มันแบบอารมณ์เหมือนแบบถูกใช้มานานอะไรประมาณนี้ หลักๆเลยคือปืนตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดลูกสูบออกเพราะว่า ผมจะทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ reload ปืน ก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเอาลูกสูบออกดีกว่า เพราะว่ายังไงผมก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้ว แล้ว ข้อดีของการเอาออกก็คือมันจะทำให้แบบมัน smooth ขึ้น การชักสไลด์จะ ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ อ่า มันจะไม่ยากขึ้นแหละ ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายครับ ส่วนตัว magazine ผมใช้เป็นเหล็กถ่วงเข้าไปอีกทีนึงเพื่อทำให้ปืนเนี่ยมันยังคงมีน้ำหนักอยู่นิดหน่อย เอาละครับ มาดูของที่ผมยัดเข้าไปกันบ้างหลักๆเลยคือผมทำรางเสริมข้างล่างไว้ก่อน ก็คือใช้กาวร้อนติดนะฮะ เพราะว่าผมใช้น็อตเจาะแล้ว คือตัวปืนมันแยกนะฮะ คือมันอยู่ตรงกลางไง ถ้าเราอยากให้มันอยู่ตรงกลางก็คือต้องแบบ ใช้น็อตเจาะเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวยึดอีกนะฮะ ปากกระบอกนะครับเป็นของ ปลอกเหล็กนะครับผม แล้วก็ใช้เป็น ตัว muzzle ของ เอ เค นะ คือปากกระบอก เอ เค กับตัวปืนจีนเหล็กเนี่ยเอามาแปลงใส่ของ Glock สิบเจ็ด แล้วก็เสริมน้ำหนักด้วยตัวถ่วงดินน้ำมันข้างในนะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลย มันก็จะเล่นลูกเล่นได้เยอะครับ เป็นปืนที่เหมาะกับการทำ prop นะฮะ นี่นะผม อ่า มันก็จะสไลด์ง่ายขึ้น ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะสำหรับผม โอเค แม็กก็ถอดง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวเรา จะมาลองเทียบกันนะครับ พอดีว่าตัวเนี้ยผมจะทำค้างสไลด์ด้วย แต่หลักๆเลยคือ อ่า ถ้าผมเทียบกับ Glock สิบเจ็ด นะ Glock สิบเจ็ด เนี่ย มันจะค้างสไลด์อยู่ระหว่างตรงตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันก็ทำได้นะ แต่ว่า ตรงเนี้ยผมทำไม่สุดนะ คือปลอกมันสั้นไป แต่ปัญหาก็คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่แบบ สี่สิบห้า ถ้า สี่สิบห้า เนี่ย มันจะแปลงตรงเนี้ยให้ค้างสไลด์ได้ แต่ประเด็นคือผมไม่มีนะฮะ โอเค ในคลิปหน้านะครับ จะมาเปิดตัวปืนที่เรียกได้ว่าเป็นปืนเก่าแล้ว และเป็นงานของญี่ปุ่นด้วย ซึ่งค่อนข้างสวยครับ ส่วนปืนอะไรนั้นลองเดากันดูนะฮะ ส่วนคลิปนี้ สั้นๆก่อนครับ พอดีว่าคลิปหน้าเราจะยาวนิดนึง ที่ผมหายไปนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าโดน YouTube แบนหรืออะไรนะฮะ แต่เป็นการแบบเซฟไว้ก่อน เพราะว่า คลิป reload บางคลิปตอนนี้ผมเริ่มโดนรายงานเข้าแล้วก็เลยแบบว่างั้น พักๆก่อนดีกว่า ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับการรีวิวปืนใหม่นะฮะ เป็นปืนมือสองนะครับ เป็นอัดลมของงานญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนครับมันคือ โตเกียวมารุอินะฮะ แต่ลองเดาๆกันดูนะครับว่ามันคือรุ่นอะไร แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ